พาไปกินบุฟเฟ่ชาบูซุกี้ยากิเปิดใหม่ที่ห้าง ICS อยู่ตรงข้ามไอคอนสยามค่ะ เมนูในร้านพรีเมียมแล้วก็น่าสนใจมาก ร้านชื่อว่า KATEI SHABU อยู่ที่ชั้น สี่ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะมี สอง น้ำซุปค่ะ เป็นน้ำดำซุกี้ยากิกับน้ำใสชาบูชาบูนะคะ ส่วนราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า และสูงสุด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ โดยวันนี้แพรจัดแบบแพงสุดมาลองเลยค่ะ ส่วนน้ำซุปแพรเลือกเป็นน้ำซุปซุกี้ยากิเขาจะมีน้ำจิ้มฮอนสึซอสงาขาวแล้วก็โชยุให้นะคะ ส่วนเนื้อของที่ร้านนะคะจะเป็นเนื้อวากิวค่ะ ส่วนหมูจะเป็นหมูดำคาโกชิมะจากญี่ปุ่น แล้วจากนั้นนะแพรก็เอาไข่ไก่ที่ร้านให้มา แยกไข่แดงออกแล้วไปดองในพอนสึค่ะ จากนั้นใส่พริกกระเทียมลงไปแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้ววิธีการทานของที่ร้านนะคะ พี่พนักงานจะเอามาเนื้อมาถูกับกระทะค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มย่างเนื้อได้เลยค่ะ ซึ่งเนื้อของร้านนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่เหนียวเวลาลวกนะคะ ลวกแค่ด้านละ ห้า วินาทีพอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จิ้มกินกับพอนสึได้เลย ซึ่งส่วนตัวหลังจากทานนะคะ เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่ก็ลงเนื้อต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปบ้างนะคะ ใส่ต้นหอมญี่ปุ่น เห็ดหอมตามด้วยวุ้นเส้นญี่ปุ่น และใครไม่ชอบจิ้มทานกับพอนสึนะคะ แพรแนะนำให้เอาเนื้อมาจุ่มกับไข่แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติจะออกหวานนะคะ แล้วก็มีความนัวขึ้น และพอจัดเนื้อไปแล้วนะคะ เราก็มาลองกินหมูกันบ้างค่ะ หมูดำคาโกชิมะของที่ร้านนะคะ สไลด์ใหม่ลายสวยเนื้อไม่ม่วงไม่เขียวเลยค่ะแนะนำว่าลวกให้สุกนะคะ เสร็จแล้วเอามากินกับซอสงาขาวที่เขาเสิร์ฟมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซอสละมุนมาก รสชาติไม่หวานเลี่ยนนะคะ ส่วนตัววุ้นเส้นญี่ปุ่นนะคะแนะนำให้เอามาลวกกับน้ำดำเหมือนกันค่ะ ที่ร้านเขาจะแช่เส้นมาให้แล้วทำให้ลวกไม่นานไม่เสียเวลากิน และนอกจากชาบูที่ดีงามนะคะ ในบุฟเฟ่เขามีเมนูอื่นด้วยค่ะ อย่างอันนี้เป็นเซตซาชิมิรวมมีโอโทโร่มาให้ด้วย ซึ่งโอโทโร่นะคะ สามารถสั่งแยกได้ค่ะ และก็สั่งทานได้ไม่อั้นเลย ซึ่งถ้าใครชอบทานปลาดิบนะคะบุฟนี้คือคุ้มมากค่ะ ปลาสดหวานไม่คาว และในบุฟเฟ่นะคะเขามีปลาดิบแบบแล่บางด้วยค่ะ หลังจากที่กินมาสักพักนะคะ แพรว่าเมนูเขาโอเคมากๆค่ะ เหมือนจะเป็นร้าน à la carte มากกว่าร้านบุฟเฟ่ค่ะทุกคน หลังจากที่จัดปลาดิบไปนะคะ เรามาดูพวกเมนูอื่นๆและพวกของทานเล่นกันบ้างค่ะ ตัวแรกจะเป็นไข่ตุ๋นฟัวกรา ไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มเด้งมากค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมันปูคานิมิโซะย่างนะคะ เขาจะมีเตาถ่านมาให้ย่าง ย่างให้หอมๆ เสร็จแล้วก็ราดข้าวแบบนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้แพรแบ่งไข่ปลาจากเซตซาชิมิรวมนะคะ เอามาราดบนมันปูด้วยค่ะ อร่อยคูณสองเลยค่ะ ต้องลองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูโฮตาเตะบอมค่ะ สีเขาจะน่ากินมาก พอตักขึ้นมาก็จะเจอเนื้อหอยเน้นๆเลยนะคะ ถัดมาเรามาจัดเมนูเทมปุระกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นโฮตาเตะเทมปุระนะคะ เสิร์ฟเฉพาะหัวพรีเมียม ส่วนเมนูเทมปุระอื่นก็อร่อยค่ะ ไม่อมน้ำมัน และที่ทานไปนะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ในบุฟเฟ่ยังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นอีกเพียบเลยนะคะ พวกยำเนื้อดิบยำปลาดิบก็มี และในบุฟเฟ่นี้นะคะเขามีซูชิให้สั่งทานได้ไม่อั้นด้วยค่ะ นี่ก็จัดมาลองอย่างละหนึ่งเมนูเลย ซึ่งส่วนตัวแพรว่าซูชิข้าวกำลังดีเลยนะคะคำไม่ใหญ่มากทำให้ทานได้หลายๆอย่าง อย่างอันนี้นะคะเป็นโรลอะโวคาโดอร่อยมากค่ะ ส่วนพวกข้าวหน้าปลาดิบก็คือข้าวไม่แน่นเกินนะคะ ใครเป็นสายซูชิลองจัดมาทานกันได้เลยค่ะ และใครชอบทานข้าวนะคะ พวกเมนูข้าวด้งก็มีค่ะ อย่างอันนี้เป็นด้งปลาไหล และจากนั้นไข่ที่เราดองเอาไว้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็เลยลวกเนื้อเสร็จแล้วโปะไข่ลงไป แล้วก็ราดพอนซึจริงๆกินกับไข่ธรรมดาว่าอร่อยพอเป็นไข่ดองยิ่งอร่อยขึ้นอีกค่ะ และจากนั้นเราก็มาจัดของหวานกันบ้าง ที่ร้านจะมีไอศครีม soft serve นะคะ แล้วก็ไอศครีมฮาเกนดาสตัว soft serve นะคะจะมี สาม รสชาติค่ะ รสแรกเป็นรส two-tone ส่วนอีกรสเป็นรสนมฮอกไกโด แล้วก็รสมัทฉะชาเขียว รสชาติหวานน้อยกำลังดีเลยนะคะ ส่วนไอติมฮาเกนดาสที่เป็นแบบสกู๊ปก็ดีงามตามมาตรฐานค่ะ ใครชอบชาบูพรีเมียมลองไปจัดร้านนี้กันดูนะคะ